เงินเข้าอีกแล้ว สำหรับกลุ่มเปราะบาง เงินเข้าวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ตรวจสอบสิทธิ์ 3 กลุ่มเปราะบางล่าสุด สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระให้ความรู้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่ม เงินเข้าวันศุกร์ สำหรับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มคือใครบ้างที่จะได้รับเงินวันศุกร์ที่ 8 นี้ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มก็คือ กลุ่ม เด็กแรกเกิด ที่มีอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ เป็น รัฐสวัสดิการแก่ผู้ที่มี รายได้น้อย รัฐบาลโอนเงินช่วยเหลือเพื่อลดภาระ ค่าครองชีพทุกๆวันที่ 10 ของเดือน แต่หาก เดือนไหน ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็จะโอนให้ก่อน ในเวลาราชการ ซึ่งงวดนี้เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ 3 กลุ่มเปราะบางก็จะได้รับเงินวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 หรือ หลังเวลาเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดี วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นั่นเอง โดยเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่ม ซึ่งแยกกลุ่มดังต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 ที่จะได้รับเงินวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ได้แก่ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด จำนวน 600 บาท กลุ่มเด็ก แรกเกิดที่ทำเรื่องที่ได้รับการอนุมัติ จะได้รับเงิน 800 บาทจนบุตรของตัวเอง อายุครบ 6 ขวบ 6 ปีบริบูรณ์ จะทำการโอนเงินเข้าบัญชี ที่ได้ให้ไว้ วันศุกร์ที่ 8 นี้ ไม่จำกัด จำนวนบุตร กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่ 2 ได้แก่ กลุ่มเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ จะได้รับเงิน 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ ที่รัฐบาลกำหนด ซึ่งอายุระหว่าง 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 600 บาทต่อเดือน อายุระหว่าง 70 ไม่เกิน 79 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ไม่เกิน 89 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือน ภายในวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งกลุ่มผู้ที่สูงอายุเมื่อถึงเกณฑ์อายุและมีคุณสมบัติ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ ก็จะได้รับเงินวันศุกร์ที่ 8 ที่จะถึงนี้ และกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับเงิน เป็นกลุ่มเบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาท เงินเบี้ยผู้พิการหรือเบี้ยความเป็นพิการ เป็นสวัสดิการของรัฐบาลช่วยเหลือคนพิการทุกคน ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้พิการ และช่วยยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นสำหรับรายละเอียดการจ่ายเบี้ยความเป็นผู้พิการให้แก่กลุ่มพิการ จะมี 3 ประเภทดังนี้ ประเภทที่ 1 อายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการจากนะครับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 800 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือน รวมเป็นเงิน 1,000 บาท ประเภทกลุ่มที่ 2 ได้แก่ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความเป็นผู้พิการ 800 บาทต่อเดือน และสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนอีก 200 บาทต่อเดือน เป็นเงินสด รวมเป็น 1,000 บาทเช่นกัน และประเภทที่ 3 ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่มีสวัสดิการของรัฐ จะได้รับเงินเบี้ยความเป็นผู้พิการ 800 บาทต่อเดือน ก็จะไม่มีสิทธิ์รับเพิ่ม 200 บาทต่อเดือนนั่นเอง เตรียมรับเงินในวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ หลังเที่ยงคืน วันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายนเป็นต้นไป หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง YouTube HR Channel และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ท่านจะได้รับฟังคลิปสาระดีๆก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ